เมื่อราคาของ Bitcoin ดีดทะลุขึ้นมาเหนือ เจ็ดหมื่น อีกครั้ง หลังจากนี้มุมมองส่วนตัวของผม Bitcoin จะวิ่งไปที่จุดจุดไหน คลิปในวันนี้มีคำตอบนะครับสวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนใน Bitcoin นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเราห่างหายจากการทำคลิป Bitcoin กันสักพักหนึ่งเลยนะครับผม สถานการณ์ล่าสุดในปัจจุบันนี้นะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนน่าจะเห็นนะว่าทองคำเนี่ยต่างดีดขึ้นไปแบบทำ all time high Bitcoin เองก็ทำ all time high แล้วก็เกิดการย่อตัวลงมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มดีดทะลุขึ้นมาเหนือ เจ็ดหมื่น อีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆของเราหลายต่อหลายคนที่ติดตามช่อง Ball Happiness Investor คุณคงจะอยากรู้นะว่าในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ Bitcoin จะไปกันที่จุดจุดไหนต่อไปนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาแชร์และแบ่งปันในจุดจุดนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่สภาวะของการ Halving กันนะ แต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยแล้วกันนะว่าตอนนี้ครับผมเปิดคลาสใหม่คลาสหนึ่งนะครับที่เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศไปจนถึงการลงทุนใน Bitcoin ด้วยเช่นเดียวกัน หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าพูดถึงการลงทุนใน Bitcoin แต่ตอนนี้ cycle มันกำลังจะขึ้นแล้ว มันจะยังคงทันอยู่หรือเปล่า ซึ่งผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้คุยกันแค่ cycle ปัจจุบันครับ เราคุยกันในภาพ long term เลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าคุณอยากจะจับจังหวะและทำให้เงินของคุณเติบโตในระยะยาวแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นได้นะก็แนะนำนะครับถ้าสนใจทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดได้เลยนะโดยพิมพ์คำว่า SGI นะครับมันจะทำให้คุณครับสร้างโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยในระยะยาวได้อย่างแน่นอน หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับ แล้วอย่างที่ได้พูดกันเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์ในมุมมองส่วนตัวของผมกันนะครับว่ามุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยที่ผมมองเกี่ยวกับตัว Bitcoin ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะกลางไปจนถึงระยะยาว แนวโน้มของ Bitcoin ต่อจากนี้มีโอกาสจะวิ่งไปที่จุดจุดไหน ซึ่งผมเชื่อนะว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะที่คุณติดตามช่องช่องนี้แล้วเอาแนวคิดที่ผมแชร์และแบ่งปันไปปรับใช้หลายคนน่าจะมีกำไรเกิดขึ้นกันแล้วอย่างแน่นอนแต่ก็ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปในวันนี้นะที่ผมจะมาแชร์มุมมองส่วนตัวของผมครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะกระโดดเข้ามาลงทุนใน Bitcoin หรือเหรียญใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง คุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ เพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ครับผมเปิดกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่ชื่อว่า Bitcoin กันขึ้นมานะครับ โดยตอนนี้นะครับภาพโซนตรงนี้เนี่ยเราเคยคุยกันมาตั้งแต่ตอน Bitcoin รอบที่แล้วเลยนะครับ ว่าแนวโน้มของ Bitcoin ถ้าเกิดการร่วงจะร่วงกันไปที่ จุดจุดไหนนะครับซึ่งก็มีเพื่อนๆของเราหลายคนนะที่ผมเคยบอกว่าช่วงประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน จุดนี้เป็นจุดที่คุณควรเก็บสะสมเข้าซื้อบางคนนี่ซัด all in กันไปเลยนะก็ยินดีกับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดนะตอนนี้ Bitcoin เกิดการดีดตัวขึ้นมาถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับซึ่ง high สุดที่เราเคยวิ่งไปอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ผมขออนุญาตตีเลขกลมๆไปที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ก็แล้วกันนะซึ่งมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าในระยะสั้นใกล้ๆนี้นะจุดที่ Bitcoin มีโอกาสจะวิ่งไปนะน่าจะอยู่โซนประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน ไปจนถึง แปดหมื่นหนึ่งพัน นะซึ่งโซนโซนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าอาจจะเกิดหลัง Halving ก็เป็นไปได้หรือว่าช่วงใกล้ๆ Halving ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นไปได้ไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าระยะเวลาแบบ exactly เนี่ยมันจะอยู่ที่จุดจุดไหนนะแต่ในมุมมองส่วนตัวของผมโซนถัดไปที่ผมเพิ่งทำการตีก็อยู่ช่วงประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน ถึง แปดหมื่นหนึ่งพัน นะต้องยืนเหนือๆให้ได้ครับถึงจะมีโอกาสวิ่งไปกันที่จุดถัดไปนะครับถามว่ามุมมองส่วนตัวผมตรงนี้มันมาได้ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนลองมองภาพใหญ่ของ Bitcoin ตรงนี้ก่อนนะกราฟตรงนี้นะผมโชว์ให้เห็นนะในส่วนของ Bitcoin นะหนึ่งแท่งตรงนี้เนี่ยคือ Bitcoin ที่โชว์ขึ้นมาหนึ่งปีนะคุณจะสังเกตเห็นนะครับสีแดงเนี่ยก็คือว่าช่วงนั้นเป็นช่วง bearish นะหรือว่า Bitcoin มันเกิดการย่อตัวลงมาครับคุณจะเห็นว่าตอนปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยมันเกิดสภาวะ bearish เนาะแล้วก็ bullish ขึ้นไปสองปีนะครับจากนั้นเกิด bearish หนึ่งปีนะครับแล้วก็ bullish ขึ้นไปถึงสามปีนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเกิดการ halving ประมาณ สองพันสิบหก เกิดขึ้นนะแล้วก็ สองพันสิบเจ็ด ทำ high ในรอบนี้กันไปนะจากนั้นเกิดการ bearish นะครับแล้วก็เกิด bullish อีกสามปีต่อเนื่องนะครับโดยรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามัน halving ตอนปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับแล้วก็มาสร้าง peak สุดที่ สองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้นเกิด bearish นะในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาแล้วสองปีนะครับและปีนี้ประมาณ สิบเก้า เมษายนจะเกิดการ halving เกิดขึ้นนะก็มีความเป็นไปได้นะว่าจาก pattern ภาพใหญ่ตรงนี้เราจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยพอมันเกิดสภาวะ bearish เนี่ยมันจะเกิดสภาวะ bullish เกิดขึ้น สองถึงสาม ปีอย่างต่อเนื่องนั่นเองเนี่ยครับจากภาพตรงนี้จะเห็นว่าขึ้นมาสามปีตรงนี้ขึ้นมาสามปีตรงนี้เพิ่งขึ้นมาสองปีนะแต่ว่าผมก็มองว่าอาจจะมีโอกาสขึ้นไปถึงสามปีต่อเนื่องก็เป็นไปได้ตรงนี้ก็ต้องมาคอยจับตามองกันต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้กันหรือเปล่านะครับและแน่นอนครับการ halving ที่จะเกิดขึ้นครั้งล่าสุดเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณ สิบเก้า April นะแต่หนึ่งในสิ่งที่สำคัญนะภาพนี้ถ้าเกิดว่าใครติดตามผมมาโดยตลอดผมเคยแชร์ไว้อย่างชัดเจนนะตรงนี้คุณจะเห็นเส้นนะเส้นเส้นหนึ่งเป็นเส้นสีชมพูตรงนี้มันคือเส้น อี เอ็ม เอ สิบนะครับซึ่งหนึ่งสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะตรงโซนที่มันเกิดการ expand ตรงนี้แล้วก็เส้นตรงนี้คือการ halving เกิดขึ้นนะคุณจะเห็นว่ามันมีการพุ่งตัวสูงขึ้นนะแล้วก็หลังจาก halving หรือว่าช่วงเดือน halving เนี่ยมันจะมีการย่อตัวลงมาบนโซนตรงเส้น อี เอ็ม เอ สิบ นั่นเองนะแล้วค่อย bullish ขึ้นไปแบบแรงๆเลยนะตรงนี้เหมือนกันครับหลังจาก bearish ปุ๊บก็เข้าสู่โซน expand นะพอ expand ตรงนี้แล้วก็มา halving บริเวณโซนตรงนี้นะคุณจะเห็นว่ามันเกิดการย่อตัวลงมา test ตรงนี้ครับเห็นไหมครับตรงเส้น อี เอ็ม เอ สิบ อีกแล้วนั่นเองนะครับอ่ จากนั้นค่อยเกิด bullish ยาวๆขึ้นไปเลยนะพอตรงนี้ bearish เกิดขึ้นดีดขึ้นไปรอบนี้นะครับยาวมานะครับเจอสภาวะโควิดแต่พอสภาวะโควิดที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันยังเป็นช่วง expand เกิดขึ้นนั่นเองแล้วก็พอเกิดช่วง halving ขึ้นไปเนี่ยจะเห็นว่าตรงช่วง halving ตรงนี้ก็เกิดลงมา test zone ที่เราพูดถึงนะตรงเส้น อี เอ็ม เอ สิบ นั่นเองนะครับค่อยเกิดการ bullish ยาวๆกันไปนะครับรอบล่าสุดครับ bearish ลงมาครับโซน expand ตรงนี้จะเห็นว่ามันทะลุขึ้นไปแบบโอ้โหยืนเหนือโซนเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เกิดการย่อตัวลงมาที่เส้น อี เอ็ม เอ สิบ ตรงนี้นะผมก็เลยมองภาพว่าถ้าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่จะมีปรากฏการณ์ halving เกิดขึ้นก็มีความเป็นไปได้นะที่ Bitcoin อาจจะเกิดการย่อตัวลงมาก็เป็นไปได้ซึ่งถ้าเราดูเส้น อี เอ็ม เอ สิบ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีแนวโน้มนะที่อาจจะวิ่งลงมาแถวๆประมาณ ห้าหมื่น ก็เป็นไปได้ซึ่งถ้ามันลงมาผมก็มองภาพว่าช็อตนี้เนี่ยน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายนะครับที่มีโอกาสได้เก็บสะสมนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ย่อลงมานะครับก็ที่เหลือมันก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะตัดสินใจเก็บสะสมหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวของผมนะครับถ้าว่าลงมา ห้าหมื่น เนี่ยมันก็เป็นโซนที่น่าเก็บอย่างมากนะ สี่หมื่นเก้าพัน ห้าหมื่น แถวๆนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นสายโฮนะอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับผมและยิ่งไปกว่านั้นครับจากภาพที่ผมแชร์ตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นนะว่าผมมีแชร์ภาพของ wyckoff price cycle นะตรงนี้มันจะเป็น pattern ที่เป็นไปตามทฤษฎีนะครับก็หนึ่งในสิ่งที่สำคัญครับตรงนี้ลองทำการตีในส่วนของ parabolic curve ขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่ามันพุ่งขึ้นไปถึงโซนตรงนี้นะอ่าถึงจุด peak แล้วก็เกิดการ bearish ลงมาตรงนี้เริ่มทะยานขึ้นไปนะครับจนถึงจุด peak แล้วก็ย่อลงมา bearish ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นไปครับถึง peak ครับแล้วก็ย่อลงมาบริเวณตรงนี้นั่นเองอ่าตามลักษณะของภาพที่เป็น cycle ภาพต่างจากนี้เนี่ยเราก็เลยมองภาพนะว่ามีแนวโน้มครับที่จะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปหนึ่งในสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับจากระยะกลางตรงนี้ที่ผมมองเห็นเนี่ยผมมองเห็นอะไรบ้างก็เราลองมาดูกันนะครับนี่ครับถ้าเกิดผมทำการ project ภาพตรงนี้นะครับคุณจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะครับทุกครั้งที่ Bitcoin นะครับเกิดการ halving แล้วหลังจากที่มันผ่านจุด peak เดิมไปได้นะมันจะเกิดสภาวะ bullish ขึ้นอย่างรุนแรงนะครับนี่คือรอบแรกนะครับที่ถือว่าเป็น high เดิมพอทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้ก็สร้าง high ใหม่เกิดขึ้นตรงนี้เหมือนกันครับพอทะลุ high ตรงนี้ขึ้นไปได้ครับก็สร้าง high ใหม่เกิดขึ้นปัจจุบันตรงนี้นะก็ต้องบอกว่าเราถือว่าถ้ามองจาก curve ของ parabolic เนี่ยจะเห็นว่ามันยังไม่ได้เกิดการสร้าง high ใหม่เกิดขึ้นนะจริงๆมันเป็น high แล้วนะแต่ถ้าเกิดเอาตาม curve ของ parabolic เนี่ยจะเห็นว่ายังไม่ได้เกิด high เกิดขึ้นซึ่ง high ที่ชัดเจนเนี่ยมันจะเริ่มเกิดประมาณ แปดหมื่นสามพัน ถึง แปดหมื่นสี่พัน นั่นเองแต่จุดที่สำคัญที่ผมอยากจะเน้นย้ำครับพอคุณทำการ projection ตรงนี้ครับจากจุดต่ำสุดที่ย่อลงมานะของ curve parabolic นะไปจนถึงจุด high ก่อนหน้านะแล้วเราก็ project ขึ้นมาว่าตอนจุดที่มันทะลุเนี่ยคุณจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยรอบนั้นเนี่ยจะสามารถมีแนวโน้มดีขึ้นไปถึงประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน เกิดขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าไอ้ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน เนี่ยมันก็คือจังหวะที่คุณควรจะพิจารณาขายในรอบนี้ นั่นเองนะตรงนี้ครับ parabolic curve ในรอบถัดไปครับ projection ขึ้นมาปุ๊บดีดมาถึงตรงนี้ปุ๊บพอเรา project ไปตรงนี้มันบอกว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสดีดขึ้นไปถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับแต่ของจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าของจริงเนี่ย parabolic curve เนี่ยมันไปได้ถึงแค่ประมาณ แปดหมื่นสามพัน นะครับซึ่งถ้ามองอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าจากจุดที่ projection ขึ้นมาเนี่ยมันจะย่อลงมานะครับของจริงได้ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมขออนุญาตปัดเศษกลมๆไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับตรงนี้ครับจากโซน projection ครับ parabolic curve เนี่ยล่างสุดขึ้นมาจนถึงยอดก่อนหน้าของ parabolic curve นะครับก็พอเรา projection จะได้เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับมันบอกว่า Bitcoin จะมีโอกาสนะครับขึ้นไปแบบจุดโหดๆเลยนะครับก็โอ้ห้าแสนสี่หมื่นเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นรอบที่แบบถึงจะบอกว่าเป็นระยะกลางแต่ก็ถือว่าเป็นรอบที่ใหญ่อยู่พอสมควรผมก็มองภาพได้นะว่า valuation ตรงนี้มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้แต่มันก็จะมีความกาวอยู่พอสมควรนะครับถ้าคุณประมาณว่า ห้าแสนสี่หมื่น แล้วหักไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเออมันอาจจะหายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นคำตอบที่ออกมามันบอกว่า Bitcoin จะมีโอกาสอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น โดยประมาณนะครับถือว่าอันนี้เออเริ่มมีความเป็นไปได้เกิดขึ้นก็ต้องไปดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะวิ่งกันไปถึงหรือเปล่านะเพราะว่าคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดเนี่ยผมวิ่งไปถึงประมาณ สองแสนสองหมื่น โดยประมาณนั่นเองนะครับแต่ภาพตรงนี้เนี่ยก็เป็นภาพตามทฤษฎีของ Wyckoff Price Cycle นั่นเองนะก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะเชื่อในทฤษฎีนี้หรือเปล่าหรือคุณจะเอาไปปรับใช้อย่างไรนะครับแต่หนึ่งในสิ่งที่สำคัญครับพอเรามาดูในส่วนของกราฟ Day กันบ้างครับจากกราฟ Day เนี่ยบริเวณสองแท่งตรงนี้เนี่ยผมถือว่ามันคือ High ของครั้งล่าสุดเนาะซึ่งจาก High ของครั้งล่าสุดเนี่ยถ้าผมทำโซนนิ่งตรงนี้ครับตีกรอบนะคุณจะเห็นว่านี่คือโซนนิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจากจุดต่ำสุดที่มันย่อลงมารอบล่าสุดคือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะผมทำการ projection ขึ้นไปถึงกรอบล่างและ projection ขึ้นไปถึงกรอบบนตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นเส้นสีเขียวกับเส้นสีส้มนะครับแน่นอนที่สุดครับสิ่งสำคัญคืออะไรพอผม project ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยผมก็เลยมองภาพว่าโอเคโซนนิ่งที่เราเห็นจุด peak สูงสุดตอนนั้น Bitcoin อยู่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ตีไป เจ็ดหมื่น ถ้ามันยืนเหนือตรงนี้ได้ก็มีโอกาสที่ Bitcoin จะไปจุดถัดไปเดี๋ยวเราลองมาดูกันภาพของ projection สีเขียวมันก็คือภาพที่ผมมองว่าจุด minimum นะภาพของ projection ที่เป็นสีส้มนี่ก็คือ maximum ที่มีความเป็นไปได้จากกราฟ day ตรงนี้มันจะวิ่งไปถึงจุดไหนกันบ้างนะจุด minimum เนี่ยบอกว่า Bitcoin จะวิ่งไปถึงประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น นะส่วนจุด maximum เนี่ยบอกไว้ว่า สามแสนหนึ่งหมื่น ถึง สามแสนสองหมื่น ซึ่งคุณจะเห็นว่าจุด maximum เนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่น ถึง สามแสนสองหมื่น จะมีความสัมพันธ์กับภาพภาพนี้นะครับที่เราบอกว่าจาก ห้าแสนสามหมื่น หรือ ห้าแสนสี่หมื่น ตรงนี้นะครับแล้วหักออกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็มีความเป็นไปได้นะที่อาจจะไปถึงจุดที่เราพูดถึงอยู่ตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเออแม้มันจะมีความกาวเกิดขึ้นนะแต่มันก็มีทฤษฎีหรือว่ามีมุมมองของกราฟเทคนิคบางอย่างที่มีความสอดคล้องประสานกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับผมเคยแชร์ในคลิปก่อนๆว่าสถานะปัจจุบันนะครับ อาร์ เอส ไอ มันมัน overbought มากๆด้วยเช่นเดียวกัน ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผม แต่คุณแค่ต้องไปพิจารณาและลดความเสี่ยงด้วยตัวของคุณตามกลยุทธ์ของคุณให้ดีนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของระยะสั้นตรงนี้กันบ้าง ตรงระยะสั้นเนี่ยผมทำการตีในส่วนของ trend line ตรงนี้มานะครับ ก็เป็นแนวต้าน ตรงนี้เป็นแนวรับเกิดขึ้น เช่นเคยครับ ผมทำการ projection นะครับจากขอบตรงนี้ขึ้นมาถึงขอบด้านบนตรงนี้ แล้ว project ออกมาเป็นเส้นสีส้มตรงนี้ครับ ในระยะสั้นเนี่ยแน่นอนครับ มันดูเหมือนว่ามันทะลุนะ แต่มันก็ยังยืนเหนือแบบปริ่มๆอ่ะ ถ้าผมมองมันก็คือยังมาทดสอบแถวๆประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดหมื่นสองพัน อยู่นั่นเองนะ ก็ต้องรอลุ้นนะครับให้มันยืนเหนือนะขึ้นไปถึงสักประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน แบบแข็งๆให้ได้ น่าจะเป็นโซนที่แบบเออมีโอกาส bullish อย่างชัดเจนนะ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูตรงนี้นะมันจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าแนวโน้มนะครับในระยะสั้นจะดีดตัวขึ้นไปถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึง แปดหมื่น เกิดขึ้นได้นะ ดังนั้นนั่นถึงเป็นเหตุผลครับที่ผมทำการตีกรอบตรงนี้นะครับว่าจากเดิมเนี่ยด้วยความที่ Bitcoin มันผ่านโซนตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน มันขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นที่ผมมองเห็นเนี่ยมันก็คือมีโซนถัดไปตรงนี้นั่นเอง ก็คือตีไปเลขกลมๆนะประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน จนถึง แปดหมื่นหนึ่งพัน นะก็จะเห็นว่ามีความสอดคล้องกับแนวตรงนี้นั่นเอง เจ็ดหมื่นเก้าพัน แปดหมื่น ก็ถือว่าโซนนิ่งตรงนี้ใกล้ๆกันนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณก็ลองเอาแนวคิดตรงนี้ไปปรับใช้ แต่ถ้าเกิดใครเล่นสั้นห้ามลืมนะครับ ตั้งจุด stop loss กันให้ดีด้วยนะครับผม แล้วจากโซนที่ตะกี้ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาดูนะครับ ตรงนี้ผมเปิดในส่วนของ pivot point นะครับขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่านี่ครับ เจ็ดหมื่นหกพัน ถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เป็นไปได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า pivot เนี่ยบอกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน ถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เป็นไปได้ แต่ projection ตรงนี้บอกว่าอาจจะไปถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึง แปดหมื่น นั่นก็เลยกลายเป็นกรอบที่ผมตีตรงนี้ครับ อ่า ที่เมื่อสักครู่เพิ่งพูดไปก็คือประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน ถึง แปดหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองนะครับ อันนี้คือจากภาพระยะสั้นตรงนี้นะ เกิดเป็นกรอบตรงนี้กันไปนะครับ มาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับ จากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่ามุมมองส่วนตัวของผมที่ผมให้ไปนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพใหญ่ ภาพระยะกลาง ระยะสั้นเนี่ย ผมมองสภาวะของ Bitcoin หรือราคาที่มีโอกาสจะดีดตัวไปอยู่กันที่จุดจุดไหน แต่ก็ต้องห้ามลืมนะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะ คุณต้องปรับเอาไปใช้เทียบกับกลยุทธ์ของคุณด้วย เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะยิ่งถ้าใครเล่นสั้นต้องมีจุด stop loss ที่ชัดเจนด้วย เช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้และชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับ และถ้าใครนะที่คุณสนใจคลาสที่ผมพูดถึงมาตอนต้นคลิปนะเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นต่างประเทศแล้วก็การลงทุนใน Bitcoin ทักเข้ามาที่ช่องทางแอดได้เลยนะ โดยพิมพ์คำว่า SGI และอยากจะบอกว่าสงกรานต์นี้นะครับเรามีโปรโมชั่นตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะเกิดการปรับราคา เพราะฉะนั้นใครทักเข้ามาก่อนคุณจะได้ราคา วี ไอ พี กันไปเลยนะครับ ก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับก็อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ ลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับ ลุยแม่งให้เต็มที่เลย ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบ มีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม